วันนี้วันจันทร์ที่ 16 สิงหาคมนะคะ วิชาภาษาไทย วันนี้จะเริ่มเรียน เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ วันนี้คุณครูได้สไลด์ PowerPoint มาจากเพจปัดปึกตรงนี้นะคะ ยืมเขามาลูก ยืมเขามาสอนหนู ซึ่งคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์คือคำอะไรเราไปดูกันก่อนนะคะ มาดูอันแรกเลยคำที่ประวิสรรชนีย์ วิสัญชนีย์แปลว่าอะไรคำนี้ เดี๋ยวครูขีดเส้นก่อนนะ วิสัญชนีย์คำนี้แปลว่า สระอะ สระอะลูกเนี่ยรูปสระอะจะเป็นอย่างนี้นะคะคำที่ประวิสรรชนีย์คืออะไรคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ผสมสระอะและมีรูปอะปรากฏอยู่ด้วยเวลาอ่านจะต้องออกเสียงอะเต็มเสียง ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีสระอะตามหลัง ให้นักเรียนจำอย่างนี้ ประ มีประก็ต้องมีอะ มีทั้งรูปและเสียงนะลูก ประวิสรรชนีย์ มีเสียงอะตามหลัง และก็มีรูปอะตามหลัง เราไปดูดีกว่าว่ามียังไงเป็นยังไงบ้างเช่นคำแรกคำว่า ตะกร้า นักเรียนดูนะคำว่าตะเห็นไหมมีเสียงตะ มีเสียงอะ แล้วก็มีรูปด้วย ตออะตะ มีสระอะอยู่ข้างหลัง พยัญชนะมีอะตามหลัง ตะกร้า เวลาออกเสียงก็ออกเสียงอะเต็มเสียงเลย ตะกร้านะคะ อันนี้คือประวิสรรชนีย์ ประมีเสียงอะ ประมีรูปอะ ถ้ามีคำว่าประนะลูก มีทั้งรูปและเสียงนะคะ คำต่อไปคำว่ามะม่วงนักเรียนเห็นไหม มีสระอะข้างหลังมอม้าเนี่ยประวิสรรชนีย์จะเห็นสระชัดเจน สระไม่ได้ซ่อนอยู่ สระจะบอกออกมาให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนเลย มะม่วงออกเสียงอะเต็มเสียงด้วยคำต่อไป กระเป๋า กระเป๋า นี่ หลังกรอก็มีสระอะ กรออะ กระ ออกเสียงอะเต็มเสียง มีรูปอะให้เราเห็นเลย กระเป๋ามาดูตัวอย่างคำอื่นๆ ตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์ ประนะลูก ประวิสรรชนีย์ นักเรียนดูแต่ละคำให้นักเรียนสังเกต เขาจะมีสระอะให้เราเห็นทุกคำเลย มีสระอะ มีรูปสระอะให้เราเห็น เขาไม่ได้ซ่อนอยู่ตรงไหน เขาให้เห็นเลย เช่นคำแรก กะทิ คำที่สอง คะแนน คำที่สามอะไรลูก ทะเล เก่งมาก ต่อไป มะขาม ตะไคร่ ระฆัง เวลาอ่านอ่านอะเต็มเสียงเลยนะ สะพาน กระดาษ และ ประกาศ คำพวกนี้จะเห็นทั้งรูปและเสียงมาหมดเลย รูปกับเสียง ประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อไปคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คราวนี้ตรงข้ามกันแล้ว เมื่อกี้ปะ อันนี้ไม่ปะ นักเรียนจำไว้ว่าไม่ประก็คือไม่มีรูปอะ มีแต่เสียงมาอย่างเดียว ถ้าไม่ประวิสรรชนีย์ ไม่ประไม่มีสระอะ ไม่ประไม่มีสระอะนะคะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยจะผสมสระอะ ผสมสระอะเหมือนประวิสรรชนีย์เลย แต่ไม่มีรูปสระอะให้นักเรียนเห็น เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงไม่ออกเต็มเสียงนะคะ อันนี้ตรงข้ามกับประนะ ประมีทั้งรูปและเสียง แต่อันนี้ไม่มีรูปให้เราเห็น สิ่งที่เหมือนกันของประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์คือ มันจะออกเสียงอะเหมือนกัน แต่ไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่มีรูป ไม่ปะ ดูคำว่าไม่ ไม่ปะ ไม่ปะก็ไม่มีรูปอะ ไม่มี รูป อะ ไม่มีสระอะให้หนูเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกัน เช่นคำแรก คำว่าอะไร จอจานรอเรือวอแหวนดอเด็ก คำนี้อ่านว่าจรวด นักเรียนเห็นไหม มันมีเสียงอะ เวลาอ่านอ่านจรวด แต่เวลานักเรียนเขียนเนี่ย ไม่มีรูปอะให้นักเรียนเห็น เห็นไหมคะ จรวด เวลาครูอ่านครูก็ไม่ได้อ่านเสียงสระอะเต็มเสียง ครูไม่ได้จะรวด ครูบอกว่าจรวดอย่างนี้นะคะ ซึ่งเวลาเป็นคำอ่านเนี่ย มันจะถึงมีรูปอะออกมา เวลานักเรียนเขียนคำอ่านจรวดอ่านว่าจออะจะ หอรออัวดอรวด ส่วนใหญ่คำไม่ประวิสรรชนีย์จะอยู่กับคำที่เป็นอักษรนำ นี่ไงคำนี้ไงจรวด จรวดเป็นอักษรนำ นี่ไงหอหีบอยู่ตรงนี้มานำรอเรือข้างหลัง จรวด ไม่มีรูปอะให้เห็นเลยตรงนี้คำต่อไปคำว่าอะงุ่น อะงุ่น อะองุ่น เห็นไหม ในคำเขียนน่ะ ในการเขียนคำว่าองุ่นก็ไม่มีสระอะ ไม่มีรูปอะให้นักเรียนเห็น แต่เวลานักเรียนออกเสียงออกมา มันจะมีเสียงสระอะองุ่น อันนี้คือไม่ประวิสรรชนีย์ ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือไม่มีรูปสระอะนั่นเองนะคะ คำต่อไปตุ๊กตา ตุ๊กตา เวลาเขียนนักเรียนก็เขียนตออุกอตุกไม่ตีตุ๊กตออาตา แต่เราไม่อ่านตุ๊กตานะคะ เราอ่าน3พยางค์ เราอ่านว่าตุ๊กตา อันนี้ก็คือมีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะ ไม่มีรูปอะเลย ทั้งที่ออกเสียงอะ นี่คือไม่ประวิสรรชนีย์ คำต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างคำรวมๆให้นักเรียน ได้สังเกตดูว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงล่ะคะ ก็คือเหมือนที่ครูอธิบายให้ฟัง มันมีเสียงอะ แต่มันไม่มีรูปสระอะให้นักเรียนเห็น นักเรียนดู 9 คำนี้ คำแรกเนี่ยพัสดุ พัสดุ เห็นไหมมีเสียงอะตรงสอเสือแต่ไม่มีรูปอะ ถ้านักเรียนเห็นแบบนี้นะ มีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะ เป็นไม่ประวิสรรชนีย์ทันที ต่อไปวิทยุ วิทยุ ออกเสียงอะกึ่งเสียง ไม่ได้เน้นเสียงอะสักเท่าไหร่ วิทยุต่อไป เทวดา เทวดา คำต่อไปนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ต่อไป พยาบาล พยาบาล ต่อไป พยากรณ์ พยากรณ์ คำข้างล่างลูก มารยาท มารยาท อีกคำหนึ่ง ปฏิทิน ปฏิทิน ไม่มีรูปอะทั้งนั้นเลย แต่มีเสียงอะ และคำสุดท้าย อันนี้มีสองคำเลยเนี่ย อารยชน อารยชน นี่ เป็นไม่ประวิสรรชนีย์ทั้งตรงรอเรือและยอยักษ์ อารยชนนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูทวนก่อน ประวิสรรชนีย์ก็คือมีทั้งรูปและเสียง ประนะลูก ประวิสรรชนีย์มีทั้งรูปและเสียงอะ มาหมดเลย ให้นักเรียนเห็นหมดเลย ไม่เขินไม่อายไม่ซ่อนอะไรไว้ทั้งนั้น เห็นไหมมีรูปด้วย มาทั้งรูปและเสียงนะ ประวิสรรชนีย์ ขึ้นต้นเนี่ย ปะ ปะมีอะ นักเรียนจำนี้ก็ได้ ปะมีอะ ปะวิสรรชนีย์มีอะ เสร็จแล้วถ้าไม่ปะล่ะ ไม่ปะก็ไม่มีอะ ไม่ปะก็ไม่มีอะนะคะ ไม่มีอะในที่นี้ก็คือไม่มีรูปอะให้เราเห็น แต่ที่เหมือนกันครูบอกไปแล้วเหมือนกันคือเขาออกเสียงอะเหมือนกัน แตกต่างกันที่มีรูปอะและไม่มีรูปอะ ปะมีอะ ไม่ปะไม่มีอะนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้แยกคำ นี่ไง นักเรียนมาดู อันนี้เป็นใบงานที่ 5.7 ใบงานของวันนี้นะ วันนี้วันที่ 16 นะคะ ใบงานที่ 5.7 คำที่ประวิสรรชนีย์ ยังไงประวิสรรชนีย์ ปะมีอะ จำได้ไหมครูบอก ประแสดงว่ามีอะ มีอะก็คือมีทั้งรูปและเสียงเลย มีรูปอะ และก็มีเสียงอะ นักเรียนดูเขากำหนดคำมาให้ ให้นักเรียนอะดูรูปแล้วเติมคำให้ถูกนะคะ คำแรกคำว่ากระดุม 2 ตะกร้อ มะเขือเทศ ตะหลิว กะหล่ำปี กระต่าย มะละกอ กะละมัง มาดูรูปแรกรูปอะไรลูก มะเขือเทศ ถูกต้อง หนูก็เอามะเขือเทศไปใส่ตรงนี้ นักเรียนดูรูปแล้วนักเรียนใส่นะ เมื่อนักเรียนใส่เสร็จแล้วนักเรียนก็แต่งประโยคออกมาว่าจะแต่งประโยคเกี่ยวกับอะไรมะเขือเทศ นักเรียนก็ดูนะ รูปที่ดูยากๆเดี๋ยวคุณครูจะบอกรูปที่4เนี่ย บางคนดูไม่ออก รูปนี้คือกระดุมนะคะ ข้อ4คือกระดุม ส่วนรูปอื่นคุณครูว่าน่าจะดูออกหมดแหละ ว่ามันคืออะไร นักเรียนก็เอาคำมาใส่แล้วแต่งประโยคนะคะ อันนี้คือใบงานที่ 5.7 คำที่ประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์ก็คือมีอะ ปะมีอะทั้งรูปและเสียงนะคะ ต่อไปใบงานที่ 5.8 คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คราวนี้ไม่แล้วนะ ไม่ปะไม่อะนะคะ ก็คือไม่มีรูปอะนะลูกนะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จากคำอ่านที่กำหนดนี่คำอ่านเขากำหนดมาให้แล้วตรงนี้นะคะ และระบายสีความหมายของคำ เมื่อนักเรียนเขียนแล้ว เขียนแล้วว่ามันเขียนว่าอะไร นักเรียนก็มาดูว่ามันควรจะเป็นสีอะไร จากการอ่านความหมายของคำตรงนี้ เขาจะระบุสีไว้ข้างหลัง เดี๋ยวคุณครูพาทำก่อน อันนี้คุณครูพาทำ ข้อแรก โทรทัศน์ ไม่ประวิสรรชนีย์ แสดงว่า คำทั้งหมดทั้ง8ข้อเนี่ย ต้องเป็นคำที่ไม่มีรูปอะใช่ไหม ไม่ประวิสรรชนีย์โทรทัศน์เขียนยังไง ใครเขียนได้บ้าง ใครเขียนไม่ได้เขียนตามครูเลยนะ โทรทัศน์ ทอ โอโท แล้วก็รอเรือ แต่ไม่มีรูปอะ ก็คือไม่ต้องใส่สระอะ โทระ ต่อไปทัศน์ ทอทหาร ไม้หันอากาศ สอศาลา แล้วก็มีนอหนู นอหนูใส่ไม้ทัณฑฆาต ไม้ทัณฑฆาตจะมาฆ่าเสียงพยัญชนะและเสียงสระทุกเสียง อ่านเป็นตัวการัน ตรงนี้เป็นนอหนูการัน โทรทัศน์ เรามาเขียนคำอ่านให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยไประบายสีหาความหมายนะลูก คำที่สอง แมลงวัน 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 เวลาเขียน เขียนอย่างนี้นะคะ เอามอม้ากับลอลิงน่ะไว้ข้างในสระแอ เขียนสระแอก่อน สระแอ มอม้า ลอลิง งองู แมลง วัน ก็ตามคำอ่านเลย วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู แมลงวัน คำที่สาม ธนาคาร ธนาคารเขียนยังไง ทอทหารหรือทอธงคะ ทอธง ไม่มีสระอะนะ เพราะเป็นปะไม่ประวิสรรชนีย์ นักเรียนก็ให้รู้ไว้ว่าทอธงเนี่ยอ่านว่าทะ แต่ไม่ต้องใส่เสียงอะ ไม่ต้องใส่รูปอะ นา นออานา คอควาย คานนะ คานสะกดด้วย คออารอคาน คานสะกดด้วยรอเรือนะลูกนะ ในคำอ่านเนี่ยเราจะกลับไปแม่มัน รอเรืออยู่ในแม่กลไง พอเป็นคำอ่านก็ต้องเป็นนอหนูนะคะ คำที่สี่ จราจร จราจรก็เขียนจอจานก่อน แต่ไม่ต้องมีสระอะ เพราะเป็นไม่ประวิสรรชนีย์ จะ แล้วก็รออารา ส่วนจรเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้ จอรจรมันเป็นสระลดรูปมันลดสระอสระอเวลามีตัวสะกดอ่ะ มันจะลดรูปออ่างจะหายไปนะลูกนะเนี่ย ก็เหลือแค่ พยัญชนะต้นกับตัวสะกดข้างหลังแต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าเป็นอย่างเงี้ยคือสระอนะลูกจอรจร อ่ะคำที่ห้า มารยาท มารยาทมอามาส่วนระเนี่ยก็ไม่ต้องมีสระอะใส่รอเรือไปเลยญาติล่ะสะกดยังไงยออาทอญาติมารยาท คำต่อไปมรดก มรดกสระอเหมือนกันแต่เป็นสระอที่มีตัวสะกดท่านั้นสระอต้องลดรูปออ่างหายไปก็เหลือแค่มอม้ากับรอเรือมอระแล้วก็ดกนะลูกดออกกอดก ต่อไปคำที่7กตัญญูกตัญญูเขียนยังไง กะ มีเสียงอะแต่ไม่มีรูปก็ใส่กอไก่ไปก่อนกะ ต่อไปตัน คำว่าตันเนี่ยสะกดด้วยยอหญิงนะคะตออะยอตัน ส่วนยูยูยอหญิงเหมือนกันแต่เป็นแบบนี้ ไม่ต้องใส่ไอ เหมือนไม้หันอากาศที่อยู่ใต้ยอหญิงนะให้หนูตัดทิ้งแล้วใส่สระอูไปเลยเพราะว่าถ้าหนูเขียนแบบนี้กตัญญูมันเยอะไหมคะมันซ้อนกันหลายครั้งเขาเลยให้ตัดออกนะคะตามหลักภาษานะลูกกตัญญูเขียนแบบนี้นะต่อไปข้อสุดท้ายลักขโมยคำว่าลักก็เขียนเหมือนคำอ่านเลยเราอะกอลัก ส่วนขโมยขอไข่ขึ้นก่อน แต่ไม่ต้องมีสระเพราะเป็นไม่ประวิสรรชนีย์แล้วก็มโอยโมยลักขโมยทีนี้หนูก็ได้คำ การเขียนคำที่ถูกต้องแล้วที่เอามาจากคำอ่านต่อไปหนูมาหาที่ระบายสีก่อน ว่าแต่ละคำมันอยู่ตรงไหนเอามาดูอันแรก มาดูตรงนี้เขาบอกว่าผู้ลักทรัพย์ให้ระบายสีน้ำตาล อะไรคือผู้ลักทรัพย์ลูกความหมายของผู้ลักทรัพย์ดูซิ8ข้อนี้ ผู้ลักทรัพย์นี่ไงลักขโมยแสดงว่าคำว่าลักขโมยให้นักเรียนระบายสีน้ำตาลนักเรียนก็หาสีน้ำตาลมาระบายส่วนใครไม่มีสีน้ำตาลให้นักเรียนเขียนข้างหลังแบบนี้ให้รู้ เขียนว่า สีน้ำตาลนะคะสำหรับคนที่ไม่มีสีน้ำตาลนะถ้าใครมีสีน้ำตาลหนูระบายสีน้ำตาลเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูหาสีน้ำตาลก่อน อ่ะเจอแล้วนักเรียนก็เอาสีน้ำตาลมาระบายตรงนี้เลย ระบายอย่างนี้นะระบายให้อยู่ในเส้นนะลูกนะ ต่อไปคำว่าอะไรผู้อุปการะที่ท่านทำให้ผู้รู้คุณท่านระบายสีเหลืองเป็นผู้รู้คุณเป็นผู้รู้บุญคุณคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนรู้บุญคุณบิดามารดารู้บุญคุณคนที่มีบุญคุณแก่เราเขาเรียกว่าอะไรลูกดูในนี้สิ เขาเรียกว่าถูกต้องเขาเรียกว่ากตัญญู กตัญญูก็คือ รู้บุญคุณ รู้พระคุณของคนนะคะกตัญญู นักเรียนก็กตัญญูระบายสีอะไร สีเหลือง นักเรียนก็เอาสีเหลืองมาระบาย ส่วนใครไม่มีสีเหลืองก็เขียนข้างหลังไว้ว่าสีเหลืองให้รู้ไว้นะคะ คุณครูอาจระบายออกนอกเส้นมันไม่ถนัดนะคะต่อไป ข้อที่3กิริยาวาจาที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะข้อนี้เขาให้ระบายสีเขียว อะไรเอ่ยที่เป็นกิริยาที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ นักเรียนดู คำว่าอะไร มารยาทใช่ไหม มารยาท แล้วเขาบอกว่าระบายสีอะไร สีเขียว นักเรียนก็เอาสีเขียวมาระบาย ใครไม่มีสีเขียวก็เขียนไว้ข้างหลังเหมือนที่ครูบอก นักเรียนก็ระบายสีเขียวตรงมารยาท ระบายอย่าออกนอกเส้นนะลูก ต่อไป คำว่าอะไรอีก ข้อนี้ สิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ หรือที่สืบทอดมาแต่บรรพกาล สิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเนี่ย เขาส่งต่อมาถึงรุ่นหนู แต่บรรพกาลก็คือตั้งแต่นานมาแล้ว เช่น อะไรอะ ที่ดินก็ได้ ที่ดินของคุณตา คุณตาก็ส่งต่อมาให้คุณแม่ เสร็จแล้ว เมื่อหนูโตแม่ก็เอาที่ดินนั้นอะส่งต่อมาให้หนู เขาเรียกว่าอะไรใครรู้บ้าง เขาเรียกว่ามรดก มรดกนะคะ มรดกระบายสี ฟ้า นักเรียนก็ หยิบสีฟ้ามาระบายตรงคำว่ามรดก นี่มรดกตรงนี้นะคะ ต่อไปมาดูความหมายอันต่อไป เขาหมายความว่าอะไรเอ่ย การที่ยวดยานพาหนะ หรือคนหรือสัตว์พาหนะเคลื่อนไปตามทาง การที่แบบ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าคน หรือว่าสัตว์เนี่ยเคลื่อนไปตามทางที่เขาบอก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่า จราจร นักเรียนเคยสังเกตบนถนนไหมลูก บนถนนจะมีป้ายให้นักเรียนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีป้ายเตือนว่าต่อไปจะเป็นโค้งนะ รถต้องโค้งตาม อันนั้นเขาเรียกว่าป้ายจราจร ส่วน เวลาสมมติหนูไปอรัญ หนูเจอสี่แยก ไม่ต้องอรัญก็ได้ ตรง สามแยกกุดเตย มันก็จะมีไฟบอกใช่ไหม ไฟสีแดง สีเขียว สีเหลือง อันนั้นเขาเรียกไฟจราจร หนูก็ต้องทำตามไฟจราจรว่าตอนนี้ให้หยุดหรือให้ไป อันนี้คือความหมายของจราจรนะคะ จราจรระบายสีส้ม นักเรียนก็เอาสีส้มมาระบาย ต่อไป คำว่าอะไรอีก อันนี้ไปแล้วต่อไป นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมาย ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเงินและธุรกิจเกี่ยวกับหลักทรัพย์ อะไรเอ่ย ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับหลักทรัพย์ต่างๆ เหลืออยู่3คำเนี่ย โทรทัศน์แมลงวันธนาคาร นักเรียนคิดว่าอะไรเกี่ยวกับเงิน ธนาคารใช่ไหม ธนาคารเขาบอกว่าระบายสีอะไร สีเทา สีเทา ส่วนใครไม่มีสีเทานักเรียนเอาดินสอแรงเงาเบาๆ หรือว่าเอาสีเทา สีดำระบายเบาๆก็ได้ลูก ธนาคารระบายสีเทานะคะ เหลืออีก2คำ ต่อไปตรงนี้แล้วนะ ชื่อแมลงประเภทหนึ่ง ซึ่งมีปีก1คู่ ลักษณะบางใส ปีกมันมี1คู่ ปีกแล้วก็ปีกสีใสๆด้วย แล้วก็มีตรงอกเนี่ยเป็นปล้องกวง มีอวัยวะที่ยื่นออกมา เป็นติ่ง ให้ระบายสีอะไร อันนี้คือตัวอะไร ก็เหลือแค่2อย่างเนี่ย ก็คือแมลงวันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้ระบายสีชมพู หนูก็เอาสีชมพูมาระบาย ทนคำว่าแมลงวันนะคะ ต่อไป สุดท้ายก็เหลืออยู่อันเดียวโทรทัศน์ หนูไปดูความหมายของโทรทัศน์สิ โทรทัศน์เขาหมายความว่าอะไร กระบวนการถ่ายทอดเสียงและภาพได้พร้อมกัน โดยวิธีการเปลี่ยนคลื่นเสียงและภาพให้เป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าออกสู่อากาศ ให้ออกอากาศได้ก็คือโทรทัศน์ เขาบอกว่าโทรทัศน์ระบายสี ม่วง นักเรียนก็เอาสีม่วงมาระบาย อันนี้นะคะคือใบงานที่ 5.8 คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์อีกใบงานหนึ่งมันจะได้จบวิชาภาษาไทยนะลูกจะได้ขึ้นเรื่องใหม่ คือใบงานที่ 5.9 คำที่ประวิสรรชนีย์ และ ไม่ประวิสรรชนีย์ 2 อันเลย ประคืออะไร ปะมีอะ จำได้ไหมครูบอกปะมีอะ ไม่ปะไม่อะ ไม่ปะไม่อะ ไม่อะในที่นี้ก็คือไม่มีรูปอะ คำที่มีสระอะให้เห็นชัดเจนคือคำที่ประวิสรรชนีย์ เขาให้นักเรียน อ่านเนื้อเรื่อง ยังไงอะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องที่กำหนดแล้วขีดเส้นใต้สีแดงสำหรับคำที่ประวิสรรชนีย์ คำไหนประวิสรรชนีย์ขีดสีแดง และ ขีดเส้นใต้สีเขียวสำหรับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์สีเขียวกับสีแดงนะ ส่วนใครไม่มีสองสีนี้ หนูเอาสีอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นคนละสีนะ ระหว่างประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ จากนั้นเขียน เขียนจำแนกคำลงในช่องว่างเขามีช่องว่างให้2ตารางคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ก่อนที่หนูจะแยกคำได้หนูต้องอ่านก่อน คำที่ประวิสรรชนีย์ถ้ามีสระอะใส่ไปเลยส่วนคำไม่ประให้นักเรียนลองอ่านถ้าอ่านแล้วมีเสียงอะ คำนั้นใช่เช่นคำแรกเนี่ยกมลกับทวีกมล มีเสียงอะไหม มีแต่มีรูปอะไหมกมลกอไก่มอม้าลอลิงไม่มีรูปอะแสดงว่ากมลเนี่ยเป็นคำไม่ประวิสรรชนีย์ไม่ประวิสรรชนีย์เขาให้ขีดสีอะไรสีเขียวนักเรียนก็ขีดก่อนกมลกับทวีนักเรียนดูทวีมีรูปอะไหม ไม่อะใช่ไหมไม่มีรูปอะไม่อะก็ไม่ปะอะแล้วไม่ปะก็ขีดเส้นสีเขียวกมลกับทวีเป็นเด็กผู้ชายที่มัธยัสถ์ มัธยัสถ์นักเรียนสังเกตคำนี้มัธยัสถ์มีเสียงอะไหมมัธยัสถ์มีเสียงอะตรงถะเห็นไหมมัธยัสถ์มัธยัสถ์ก็ ดูซิมีรูปอะไหม ไม่อะไม่มีรูปอะ ไม่อะก็ไม่ปะไม่ปะก็ไม่อะแสดงว่านี้เป็นไม่ปะวิสัญชนีนักเรียนก็ขีดมัธยัสถ์อีกคำหนึ่ง นักเรียนลองหาดูนะเดี๋ยวคุณครูหาคำปะวิสัญชนีให้ก่อน เด็กทั้งสองช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านและปลูกผักหลายชนิดได้แก่ กะเพรานี่ไงเจอแล้วมีรูปอะไหมคะกะเพรา มีอะก็มีประ มีอะก็มีประแสดงว่าคำนี้เป็นประวิสัญชนีนักเรียนก็ขีดสีแดงอะไรอีกขมิ้น ขมิ้นมีเสียงอะไหมขมิ้น มีเสียงอะแล้วมีรูปอะไหม ไม่มีไม่อะก็ไม่ประแสดงว่าขมิ้นเป็นไม่ประวิสัญชนี ต่อไปตะไคร้ ตะไคร้มีรูปอะไหมลูกดู มีถ้ามีรูปอะนักเรียนใส่ไปเลยคำที่ประวิสัญชนีนักเรียนก็หาดูนะอ่านให้หมดแล้วนักเรียนลองหาดูว่าคำไหนเป็นประวิสัญชนีคำไหนไม่ใช่เสร็จแล้วนักเรียนก็เอามาเขียนใส่ ตามช่องที่ถูกต้องนะคะอันนี้คือการบ้านนะลูกวันที่16สิงหาคมมี3ใบงานใบงานที่ 5.7 5.8 และ 5.9 นะคะค่อยๆทำไปลูก สำหรับวันนี้ภาษาไทยจบแล้วขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ